และในวันนี้นะครับซันก็จะมาสอนตัดต่อโดยการใช้แม่แบบนั่นเอง ลดเวลาการตัดต่อไปได้เยอะเลยครับ จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเรามาลองตัดกันดูเลย ตัวโปรแกรมนะครับซันเลือกเป็น Capcut นะเพื่อนๆ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆกดคำว่าแม่แบบก็จะมีแบบฟรีๆนะครับให้เราเลือกหลายแบบเลยนะฮะ โดยณที่นี้ซันก็จะเอาเป็นตัดต่อหนังนะครับ เป็นตัวอย่างนะอืมเราก็ลองพิมพ์ไปในช่องค้นหาครับ อย่างซันคำว่า cinematic trailer นะครับ ตัวอย่างหนังนะอืมมันก็จะขึ้นแม่แบบมาให้ตามนี้นะครับ เราก็เลือกเลยครับ มีหลายแบบเลยที่ฟรีๆนะฮะ เนี่ยซันเลือกอันแรกนะครับ สมมุตินะฮะ มันก็บอกว่าต้องใช้ เก้า คลิปวิดีโอนะครับ ในการตัดต่อคลิปคลิปนี้นะฮะ เออ เราก็กดใช้แม่แบบเลยนะฮะ อ่า เห็นไหมฮะ ให้เราทำการเลือกคลิปที่เราถ่ายมาแบบไหนก็ได้นะครับ ตามจำนวนที่มันต้องการนะฮะ อย่าง สี่จุดเจ็ด วิ สี่จุดแปด วิ สองจุดสาม วิ อะไรเป็นต้นแบบนี้นะครับ เลือกให้ครบ เก้า คลิปนะฮะ หลังจากนั้นกดถัดไปครับ มันก็จะทำการรวมนะฮะ จากแม่แบบเดิมนั่นเอง แค่นี้ครับเพื่อนๆ เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นครับให้เพื่อนๆทำการปรับแต่งได้เล็กน้อยนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขยับซ้ายขวานะครับ สมมุติว่าอยากให้มันไปทางขวา อยากให้มันไปทางซ้าย หรืออยากให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆได้เลย อย่างที่สองนะครับ ก็มาดูในเรื่องของระบบเสียงกันบ้าง ระบบเสียงเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเลือกเพลงได้เช่นกันว่าจะเอาเพลงแบบไหนนะครับ เพื่อนๆก็เลือกได้เลย หรือจะเอาเพลงของแม่แบบเดิมก็ได้นะฮะ และสุดท้ายในเรื่องของการใส่ข้อความครับ ข้อความนี่ก็ปรับแต่งได้ตามอัธยาศัยเลยนะฮะ อย่างของซันจะปรับแต่งคำว่าสมมติ A B C D E F G นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ แค่นี้เพื่อนๆ ง่ายไหม ทำแค่ไม่กี่นาทีก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับคลิปคลิปหนึ่งนะฮะ เราก็ได้ตัวอย่างหนังแล้วนะฮะ สามารถเอาไปทำเป็นคลิปเกม คลิปหนังสั้นได้หมดเลยนะครับ อ่า เลือกการส่งออกแบบไม่มีลายน้ำนะฮะ จะได้ไม่ติดลายน้ำมุมบนขวานะ แค่นี้ครับเรียบร้อย เราลองไปดูตัวอย่างที่ซันตัดต่อไว้แล้วนะครับว่าการที่ซันตัดโดยการใช้แม่แบบเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับ ลุงเบนเคยกล่าวว่า พลังอันยิ่งใหญ่มากับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่ง แต่ไม่ว่าข้าจะรับผิดชอบขนาดไหน พลังแห่งเทพก็ไม่เคยเป็นของข้า <laughs> พ่อข้าก็บอกอยู่ว่าพลังแห่งเทพมันจะเป็นของคนที่คู่ควร เพราะมึงต้องช่วยกันแนวแบกวอยบริจาคกิวไอ้หน้าโง่ คนอย่างแกไม่มีทางได้พลังเทพจากพ่อข้าแน่นอน ถึงข้าจะเป็นคนเลว ไม่ใช่ลูกของพ่อเจ้า แต่ข้าก็มีบัตรอาบน้ำ วี ไอ พี เอาพลังแห่งเทพคืนมาไอ้ลูกเวรมึงรับผิดชอบแต่กิลแต่ไม่เคยรับผิดชอบความรู้สึกของพ่อเจ้าเลย ขอบคุณพะยะค่ะท่านโอดิน เจ้าจงเอาพลังแห่งเทพไปแบล็กสไปเดอร์ฮีโร่ตัวจริงของข้า